สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ วันนี้เราจะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้จะนำสูตรหลักสิบหน่วยบนนะคะ สิบหน่วยบนสองสูตร มาให้ท่านสมาชิกได้พิจารณากันแล้วก็นำไปคำนวณกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ สูตรที่สองเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหนึ่งคงที่นะคะ แอดจะย้อนหลังให้สองงวดนะคะ ถ้าสมาชิกท่านใด พอมีเวลาก็ลองนำไปคำนวณย้อนหลัง ดูนะคะ สูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้า สูตรที่สองคำนวณได้ห้าศูนย์สอง สองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้านะคะ งวดต่อมาผลรางวัลออกสองห้าแปดหนึ่งสอง ห้าเข้าที่หลักสิบ บนนะคะ หลักสิบบน งวดต่อมาค่ะ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้เก้าหนึ่งสาม สูตรที่สองเราคำนวณได้หนึ่งหกแปด สองสูตรชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ แต่หลักสิบหน่วยบนหนึ่งไม่มานะคะ ผลรางวัลออกหนึ่งเก้าแปดหกหนึ่ง หนึ่งไปอยู่ที่หลักร้อย สองสูตรตัวชนไม่มานะคะ สองสูตรจะมา เป็นตัวมัดนะคะ สูตรที่หนึ่งมาเลขเก้า สูตรที่สองมาเลขแปด ผลรางวัลออกหนึ่งเก้าแปดนะคะ ส่วนหนึ่งที่ชนกัน ไปอยู่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยบนหรือว่าหลักหน่วยล่างนะคะ สรุปก็คือสองสูตรมาทั้งสามตัวเลยนะคะ เรามาดูงวดประจำวันศุกร์ที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า สูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้า สูตรที่สอง หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้านะคะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหก สูตรที่สองนะคะ เราคำนวณได้เก้า สี่ หกค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองไม่มีตัวชนนะคะ ตัวเลขไม่ชน เราจะนำสองสูตรนี้มาจับมัดกันค่ะ จะได้สองตัวบนกันนะคะ แต้มรวมสองตัวบนนะคะแต้มรวมสองตัวบน สูตรเราจะใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยมาวางแล้วบวกหนึ่งคงที่นับไปให้ได้ ตัวเลขเจ็ดตัวนะคะตัวนี้จะเป็นแต้มรวมสองตัวบนนะคะ เราคำนวณได้สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่งผลรางวัลออกสอง ห้า แปด หนึ่ง สอง ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะคะจะได้แต้มรวมสาม สองตัวบนได้แต้มรวมสาม สูตรนี้จะใช้แต้มรวมสามตัวบน ได้นะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะ สอง ห้า แปด รวมกันนะคะสามตัวได้ สิบห้า สิบห้าแต้มรวมสามตัวบนห้านะคะเข้าไปที่แต้มห้างวดต่อมาคำนวณได้ตัวเดิมค่ะสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะคะผลรางวัลออกหนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง เก้า หลักสิบบวกหลักหน่วยก็จะเป็นสิบเจ็ดนะคะได้แต้มเจ็ดอ่าปากกาสีแดงที่แอดวงให้จะเป็นสองตัวบนนะคะแต้มรวมสองตัวบนส่วนปากกาสีดำจะเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะคะอ่า แต้มรวมสองตัวบนได้เจ็ด เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะคะส่วนสามตัวบน แต้มแปดนะคะ มาแต้มแปด อ่าเรามาดูงวดต่อไปเลยค่ะงวดประจำวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะอ่าเราใช้หลักร้อยค่ะหลักร้อยมาวางหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์แต้มรวมสองตัวบนและสามตัวบนนะคะเราคำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ค่ะ เราจะไปต่อกันที่ จับมัดจับคู่นะคะจับคู่สองตัวบนสองสูตรมัดกันแล้วก็ตัดด้วยแต้มรวมสองตัวบนกันค่ะ สูตรหลักสิบหน่วยบนสูตรที่หนึ่งเราได้หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้านะคะสูตรที่สองเราคำนวณได้เก้า สี่ หก อ่าสองสูตรไม่ชนกันนะคะเราจะนำมามัดกันก็จะได้หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม เก้า สาม สี่ สาม หก ห้า เก้า ห้า สี่ และห้า หกนะคะอ่าทั้งหมดจะได้เก้าชุดนะคะเก้าชุดอ่าเราจะนำสองแต้มรวมสองตัวบนมาตัดนะคะก็จะเหลืออยู่ที่ หกชุดนี้นะคะก็จะคงเหลืออยู่ อ่าหนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สาม เก้า สาม สี่ ห้า เก้า และห้า หกค่ะ เรามาดูการคำนวณสูตรเด่นบนนะคะสามตัวมาหนึ่ง ตัว ทั้งสามสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนำมาบวกศูนย์บวกสี่บวกห้า สูตรที่สองเราใช้หลักสิบบนค่ะ สิบบนบวกสี่บวกสองบวกสาม สูตรที่สามนะคะ เราใช้หลักสิบล่างบวกหนึ่งบวกห้าบวกสอง แอดย้อนหลังให้สามงวดนะคะ สูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้ศูนย์สี่เก้า สูตรที่สองคำนวณได้แปดศูนย์สาม สูตรที่สามได้สองเจ็ดเก้า ผลรางวัลออกสองเก้าศูนย์สองสอง มาครบเลยนะคะ สามสูตร นี้มาครบทั้งบนและล่างนะคะ งวดต่อมาค่ะ คำนวณได้สองหกหนึ่ง สูตรที่สองคำนวณได้สามห้าแปด สูตรที่สามคำนวณได้สามแปดศูนย์นะคะ ผลรางวัลออกสองห้าแปดหนึ่งสอง สามสูตรนี้ก็มาครบสี่ตัวเหมือนกันนะคะหนึ่งสอง ห้าแปดสังเกตว่าเด่นบนจะมาครบ สี่ตัวเลยนะคะงวดต่อมาค่ะงวดต่อมา งวดต่อมาคำนวณได้สูตรที่หนึ่ง สองหกหนึ่ง สูตรที่สองได้เก้าหนึ่งสี่สูตรที่สามได้สองเจ็ดเก้าผลรางวัลออกหนึ่งเก้าแปดหกหนึ่ง ห้า สูตร สามสูตรนี้จะมาครบสี่ตัวเลยนะคะสี่ตัว เรามา คำนวณงวดประจำวันที่หนึ่งกันต่อเลยนะคะสูตรที่หนึ่งแอดคำนวณได้หนึ่งห้าศูนย์สูตรที่สองเราคำนวณได้สามห้าแปด สูตรที่สามเราคำนวณได้เจ็ดสองสี่นะคะเราจะนำ เด่นบนสามสูตรนี้ ไปคำนวณกับสูตรหลัก สิบหน่วยบน สองสูตรนะคะเราก็จะได้ สามตัว ถึงสี่ตัวก็ เดี๋ยวแอดจับให้สามตัวนะคะส่วนสามตัวบนนะคะสามตัวบน แอดตัดตามแต้มรวมสามตัวบนจะได้ทั้งหมดสิบสี่ชุดนะคะสิบสี่ชุด ส่วนสี่ชุดนี้แอดจะเน้นเป็นพิเศษนะคะ ก็คือ ถ้าเป็นสองตัวบนสองตัวนะคะก็จะมีแค่สามสี่สี่สามตัวเดียวนะคะทั้งหมดสิบสี่ชุดค่ะสามตัว สำหรับสามตัวเราจะได้สิบสี่ชุดนะคะ ส่วนสองตัวนะคะเราจะได้เก้าชุดเน้นเหลือหกชุดนะคะ ก็แล้วแต่รักชอบตัวไหนนำไปพิจารณากันนะคะ ส่วนแอดได้นำข้อมูลนะคะเป็นแนวทางให้สมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะคะรักชอบตัวไหนก็ ใช้วิจารณญาณนะคะ อขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ